คิด <laughs> มันก็เป็นอะไรใหญ่ เพราะว่าเราดก อ่ะ
อ้าวเป็นไงเนาะค่ะตายายปีใหม่มีหยังใหม่ๆแนะนำบ่คะ
ค่ะ
ยายเขินยัง
ที่เพิ่นอยากบอกไปเลย เร็ว
เอาตาบอกไปเลยสิ
เอาปีใหม่มีแนวถ่ายรูปมีดอกไม้บักตอกที่ส้ม หลายอย่างใหม่ๆมาเยี่ยมเด้อคดีตนตายาย
เนอะ
จ้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายครับ
เริ่ม ซับ ไปได้ stop ไปได้ stop ไปได้ stop ไปได้ มาสิ stop ไปได้ stop มาใกล้ป้าสิ มาใกล้ stop ไปได้ stop ไปได้ stop <laughs> โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บ บาย จุ๊บ จุ๊บ บ๊ายบาย
ไป
โอเค บาย
บ๊ายบาย มันใส่หมวกด้วยอ่ะ ใส่หมวกด้วยอ่ะ ใส่หมวกด้วย
สวัสดีค่ะน้องปันปันมีตัวอะไรบ้างคะ มาใกล้ๆหน่อย มีซุ้มถ่ายรูปใช่ไหม
ใช่
มีตัวอะไรบ้าง
เป็น
อุ้ย มีตัวอะไรบ้าง
อุ้ย เฮ้ย
มีตัวอะไรบ้าง
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวไปจับมันแรงนะแต่มันหัก จะพาไปดูหมอลำซิ่งเหรอ
ใช่
ไปไหม
ไป
ไปสิไปเดิน เวทีหมอลำเหรอ เนื้อเต้นเหรอ
ป้า
เต้นไหม เอาเลยเต้น ลำเลยลูกลำ ไม่ลำสวยอ่ะ ผู้ยายน้องลำสวยไปเรียนทีเดียวเอง ปันปันหันมาหน่อยสิ ปันปันทำอะไรคะ
ป้าผิดทาง
เหรอ
ผิดทางป้าเป็นโคผิดทาง
เอาแล้วยีราฟมันอยู่ถูกทางไหมนั่น
ฮะ
ยีราฟมันถูกทางไหม
ถูกทาง
ตัวเล็กต้องอยู่ตัวเล็กเหรอ
ตัวก็ต้องอยู่ตรงนี้
เหรอ
แต่ตัวใหญ่มันต้องอยู่ตรงนี้
เหรอ
แต่มันตัวสูงเท่ากัน
อือฮึ
ตัว
เดี๋ยวไป ขนฟางมาช่วยกันปะ
ไม่เหมือนแต่เกงในชิว
อืม ฮะ กำลังจัดสวนเหรอ หันมาให้ป้าดูหน่อย มีอะไรบ้าง
นี่
กังหัน
กลางผม
มีอะไรอีก ดอกทานตะวันเหรอ
ตกมันตะวัน
มีป้ายด้วย มีอะไรนั่นยีราฟเหรอ
เดียว
มีฟลามิงโก้ด้วยเหรอ จะจัดตรงไหน จะจัดตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ตรงที่ไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
มันเหมือน
ดูไปอยู่ข้างๆสิ
เอ้ย